มาชมไอเดียการจัดสวนกันนะคะ ก็วันนี้ก็จะเอาบ้านหลังนึงนะคะ ซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยบ้านเดี่ยวเนี่ย ที่เราได้ไปจัดสวนเนี่ยค่ะ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง บ้านหลังนี้เนี่ยเรียกว่าจัดสวนสวยแล้วก็ครบนะคะ ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเราไปจัดมาก็น่าจะ 2 ปีได้แล้วนะคะ ช่วงโควิดนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพนิ่งที่เราถ่ายจากงานที่เราเสร็จแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะมีการสไตล์จัดสวนที่สวยมาก เพราะว่ามีครบเลย มีทั้งน้ำตก สวน แล้วก็มีส่วนของผักสวนครัว แถมยังมีระบบสปริงเกอร์ด้วยนะคะ น้ำตกเขาเนี่ยก็จะทำเป็นชั้นปั้นเองนะคะ เราปั้นเองนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำเป็นระบบกรองน้ำนะคะ ซึ่งสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟได้นะคะ ตำแหน่งที่เขาจัดน้ำตกเนี่ยก็คือสามารถมองมาจากในบ้าน ซึ่งเขาจะมีประตูข้างบ้านอีกนะคะ มองปุ๊บก็จะเห็นน้ำตกเลยนะคะ แล้วก็ตรงพื้นที่เดินออกมาจากข้างบ้านอ่ะ เราก็แนะนำให้เขาเนี่ยใช้กระจก temper คือจ้างช่างมาอีกช่างหนึ่งนะคะ พอเขาเดินออกไปเนี่ยก็จะเดินอยู่บนกระจก แล้วก็จะเห็นปลาคาร์ฟอยู่ข้างล่าง สวยสวยมากนะคะ อย่างที่รูปที่ให้โชว์ไปนะคะ แล้วก็น้ำตกก็จะไหลแบบไม่แรงมาก ไหลแบบรินๆ ปั้นหินเป็นชั้น แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นะ ส่วนรอบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นการจัดสวน มีทางเดิน ทางเดินเนี่ยเราก็จะปั้นเองนะ เขาเรียกว่าเป็นหล่อบล็อกปูนในพื้นที่เลยนะคะ จะลงสี แล้วก็ทำทางเดินแข็งแรงนะคะ แล้วก็จัดองค์ประกอบต้นไม้ มีต้นไม้หลากสีมากนะคะ ทั้งไม้พุ่มไม้ดอกนะคะ ไม้ประดับครบนะคะ แล้วก็ส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะ เราก็จะใช้บล็อกอิฐประสานเนี่ยก่อขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ดินปลูกอยู่ข้างในนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่แบบแน่นอนคือไม่รกหูรกตานะคะ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็มีราวนะคะ เพื่อให้มันเป็นไม้เลื้อย อย่างเช่นถ้าปลูกถั่วก็สามารถเลื้อยบนราวไม้นั้นได้นะคะ ราวไม้นั้นอ่ะก็จะทำจากท่อ PVC นะคะ โอเคดูดีแบบโค้งสวยงามมากจากในรูปนะคะ กดหัวใจคอมเมนต์และแชร์ แล้วมาพบกันไลฟ์สดบ่ายโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ